ปาด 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 ว้าว อุ้ย ตึง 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 ไข่อีกแล้วค่ะทุกคน จั่งซี้ละอยู่หม่องนี้ สวัสดีค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปริกมาเก็บเห็ดอีกแล้วทุกคน วันนี้มากันห้าชีวิตนะทุกคน มากันห้าชีวิตนะ บรรยากาศป่าเก่าป่าเดิมนะคะ มามอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้องจ้า ไปเข้าป่ากัน <laughs> สวัสดีค่ะ มาแล้ววิถีอีสานบ้านยายปริกพี่น้อง นี่ เข้าป่าแล้วก็พ้อแล้วพี่น้องละ โอ้ ได้แล้วแล้ว เห็ดเงี่ยงปลาดุก เห็ดเงี่ยงปลาดุกจ้า พี่น้อง เห็ดเงี่ยงปลาดุกเขาออกเป็นหมู่ เอ้า ข้อยสิถิ่มฮอดอันแนวอันหาเห็ดข้อยได้อบ้าน ไป ไป หมู่ฮอดสะไดล่ะ โอ้ย ไปก่อน โอ้ย โอ้ย เอาเลย เป็นจังซี่ โอ้ย เห็ดหยังคือเหลือครึ่งเดียวพี่น้องละ เห็ดปวกตาบ เอา เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ โอ้ย ทุกคน ปวกตาบมีดอกเดียวพี่น้อง ปกติเขาจะไม่เป็นหมู่บ่แม่นบ่ มันเขาคือมีดอกเดียวพี่น้อง พี่น้อง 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 ดอกเดียว ใส่ละหมู่ หมู่ข่อยเสียอีกเดียว <laughs> เออ หมู่ข่อยเสียอีกเดียว นี่ก็ได้ดอกเดียว นี่ดอกเดียว ทางนี้เห็ดดอกเดียวก็มีตัวพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกดอกเดียว ดอกส่ำนี่แหละ ดอกบ่ใหญ่ เห็ดแดง เอา พี่น้องละ ตันซ้อนบ่พี่น้อง ตันซ้อนบ่ เอ้ย มันดอกเขา มันขาเพิ่นนั่นล่ะ โอ้โห มันขาเพิ่น ว้า ว้า เกินเทินกะเกินเทิน เกินเทิน ปวกจังใดที เห็นไหม ไอ้ปวกจังใดน่ะ ไอ้ไข่หน้าเขียว ดอกงามๆ โอ้ย อันซ้อน ทุกคน ทุกคน อันซ้อนบ่พี่น้องละ ปาด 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 ว้าย มัน ว้าย ว้าว อุ้ย งาม หัวงามคู่พี่น้อง สุดยอด ตึง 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 หอมหลาย อันซ้อน พี่น้อง เอ้ย อันซ้อนบ่ นี่แหละ ถ้าเพิ่นมีพี่น้อง ถ้าเพิ่นมีได้อนี่ เพิ่นมีจังซี่แหละ อยู่หม่องนี้ ดอกเพิ่นจะใหญ่นะ มันตอนซ้อนพี่น้อง ตอนซ้อนหลาย หาตัวจ้า ไข่อีกแล้วค่ะทุกคน แถวนี้จะเห็ดไข่ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดไข่หน้าเขียว นี่อีกบ่ หอมเห็ดจนว่าดินเข้าจมูก <laughs> หอมดูหลาย <laughs> เอ้ย งามๆ เห็ดอะไรล่ะเนี่ย ป้า เฒ่าแท้ โอ้ย แล้วก็พ่อเจ้านะ เจ้าน้ำเฒ่าเนาะ <laughs> เอ้า เบิ่งเห็ดก่อน เห็ดอีหยังเบิ่งก่อนนี่ เอาได้อยู่ แข็งอยู่นี่ เป็นหมู่ตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เคลียร์ก่อน เห็ดกอขาว เห็ดกอขาว จะถืกแมงอันนี้กินวะล่ะ แถวนี้ตัวนี้ แถวนี้ที่เคยมาได้สู่ปีตัวนี้พี่น้อง นี่เรากำลังมาหอด กำลังมาเห็น สิล้างได้บ่ล่ะนี่ ก็คือเฒ่าแท้ นี่ข่อยบ่เอาเด้อ ข่อยสิเอาแต่เห็ด ข่อยบ่เอาใบตอง แถวนี้เด้อ กอขาวเป็นหมู่ บ่ ดอก เห็ดอันนี้ตัวนี้ จักเป็นทายหยังดอกข่อยก็ได้ เออ ฝนริน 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 มีอีกบ่ อยู่เป็นหมู่ได้ละเห็ดอันนี้ มีซ้ำนี่บ่ อันนี้เขาอยู่เป็นหมู่พี่น้อง เห็ดแบบนี้ต้องเคลียร์เด้ มันสิเห็นเขา กระตาไปใส่บ้า กระตา กระตา อ้าว ฝนตก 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 หาใบตองคลุมเห็ดกัน สองดอก ดีดีคัก อันนี้เอาบ่ได้แล้ว เฒ่าแล้ว เฮ้อ เออ อันนี้ก็เฒ่า โอ้ย ไปฮอดบ้านก็เอาบ่ได้แล้วนี่ เออ เดี๋ยวเคลียร์เห็ดอยู่ ได้หลายดอกอยู่พี่น้อง เห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่จ้ะ ได้ล่ะ เห็ดหยัง โอ้ย ปอกกิน้อยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย มันอันนั้นหายที่ เอิ้น บ่เป็นตาเก็บหายน้อยแล้วก็ได้ ให้มันเรียงกันซบลบหลายๆ หนาๆ จังซั่นมันจะเป็นตาเก็บ อันนี้แล้วมันมาล้ำมาแหลมอยู่ นี่เลยเห็นนางว่าเฒ่าพุ่น เห็ดหำฟานนี่แม่ เมืองแน่ก็กำลังเห็นกันเด้อ
มันขนาดมันเฒ่าปานใดเดี๋ยวนี้นะ
เห็นนางว่าน่ะบ่
เออ
เดี๋ยวเฒ่าบ่ซั่น <laughs> อันนี้เห็ดหำฟาน เออ หำฟานอ่อนๆ อยู่ เอาไปเฮ็ดอันบาร์บีคิวกัน ละพี่น้อง เห็ดหำฟาน เอาไว้ทางข้าง โอ้ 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 สิมาถืกเห็ดข่อย นั่นเด้อ เดี๋ยว เห็ดหำฟานต้องเอาไว้ข้างล่าง ข้อยกำลังเห็นเห็ดหำฟานนี่แหละ เห็ดหำฟานบ่ทันออกแสดงว่าอันนี้อยู่ มันกำลังดอกน้อยๆ เพราะว่าเห็ดหำฟานเขาต้องฝนดีอีหลี เขาจังมี ฮะ ฮะ ว่าไทเฮาแหล้ว หนูก็ยังได้ยินเสียงอาติ๋มนี่เด้ ตอนนี้พี่น้องละ โอ้ย มึงนะ เสียดายนี่มึงนะ เขาเฒ่าแล้วมันขาเขาบ่เอาอยู่ ไอ้ปิ๊กเอาอยู่ โอ้ย อันซ้อน อันซ้อนดอกเขาไหม บ่มีดอกอื่นบ่ เอ้ย บ่มีอีกบ่ โอ้ โอ้ อันซ้อนนี่ อันซ้อนดอกเพิ่นดอกใหญ่ มึงนะ ดอกแข็งแข็ง คือจังเขาเจ้าหาในภูเด้นี่ คือจังเขาเจ้าได้อยู่นำภูแหม แต่ว่านี่เสียดายว่าเพิ่นดอกเพิ่นเฒ่า จังใดละบาด เอ๊ะ ต้องเอาไว้ข้างบนหมู่เด้นี่ ไว้ข้างล่างบ่ได้เด้ เดี๋ยวเพิ่นสิเป็นแนวอื่น <laughs> ดอกเห็ดไข่ โอ้ย โอ้ โอ้ งามงาม เห็ดกอพี่น้อง เห็ดกอ โอ้ โอ้ อันซ้อนอยู่ดอกจังสิ เห็ดกอ เห็ดกอ งามงาม เพิ่นได้ดอกหนึ่งมันบ่ข้างใน เห็นบ่ มาหม่องนี้ก็มีเห็ดอยู่เด้เนาะ เห็นบ่ มันเป็นตามีเห็ด เอ้า แสดงว่าเขาอันนี้ เขาไต่ไปเบิดซื่อๆ มันมีเห็ดอยู่ เขาไต่ไปเบิดซื่อๆ เอ้า หยังอะ โอ้ เต็มเลยบ่ เห็ดอัน เห็ดหนาดดิ ตกห้ำคนซ้ำพี่น้อง โอ้ ดอกนี่งาม เห็ดนาแล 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 อู้ เห็ดกอก็ได้หลายอยู่ตัวนี้ เห็ดนาแล เห็ดกำลังโผล่พี่น้อง เห็ดกำลังโผล่ เห็ดอันนี้เห็ดนาแหล่พี่น้องเห็ดนาแหล่ งาม ได้หลายดอกละอยู่นี่ ก่อน เต็มตาละเด้บาดนี่ พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกเห็ดปวกโอ้ โอ้ขาใหญ่พี่น้อง สวน เห็ดเผิงกำลังออกพี่น้องเขาเรียกว่ามันเห็ดไข่ เห็ดเผิงเห็ดเผิง โอ้ยฮือหัก เอา โอ้ยจะมันฝ่าว ดอกนี้น้อย <laughs> โอ้ยหักบลำแหลมอยู่ ไปฟ้าวแล้วพี่น้องอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวโอ้ย ลองเห็นเห็ดนี่ละพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้ว เห็ดเอียง เออเขากำลังผุออกมานะ เขากำลังผุออกมาสองดอก โทรศัพท์ข่อยกระจักเป็นหยังพี่น้อง เอา บ่ได้ซ้ำ เห็ดอันนี้ เห็ดปวกอีหยังมีสองดอกก็มีฮะนี่ ว่าสิเห็นแต่ละดอกโอ้ยหากลับบ้านแล้วทุกคน ข้างหลังนั่นแหละ ก็ได้ทีละดอกทีละดอกเห็ดปวก ไปสิหอดรถแล้วพี่น้อง ได้ทีละดอกอยู่ ไอ้พ่อเป็นหมูน้ำเพลินเลยเนาะ <laughs> เห็ดเอียนปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง คือมีดอกเดียว ปกติ เห็ดอันนี้จะเป็นหมูด้วยพี่น้องเด้อแซ่บ เอ๊ะเขาจะหยำปุดๆเนาะ บ้านพี่น้องเอิญคือกันบ่จ้า คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ นี่ เอิญคือกันบ่เห็ดเงียงปลาดุกพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วทุกคน มาดูกันว่าไผจะหมาน ได้หลายบัว อ๋อรถไฟแล้วนี่ รถเข้าเจ้าก็มาคือกันพี่น้อง ไม่ยังล่ะ อากระเบื้องยังนี่ ได้ตื้มอีกบ่ ไม่ยังล่ะเฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่ โอ้เด้
กระตาอาตินมาหนัก
ได้เบิ่งได้ โอ้ตาไปก็ได้หลายแต่จอยบ่ได้เพิ่มจิละนี่บู๊
ข่อยฮอดบ่ได้
นี่แต่ดอกงามๆเฮ็ดไข่ไหม
ข่อยบ่ได้เพิ่ม
มันได้เพิ่มไหม
บ่ข่อยได้เพิ่มเห็นเจ้าจะเห็นบ่
เอ๊ะ
บ่ได้เด้นี่ แต่จังสิ
ยังให้หน้ามุม นี่ไอติม ได้เพิ่มอยู่ นี่ก็ย้ายปลีก นี่จ้ะได้เพิ่มอยู่ ได้เพิ่มคือกัน บางเม็ดอันนี้นั่นล่ะปลาทองละ ล่ะมึงน่ะกันซ้อนเนาะดอกไงคัก เงินอ่อนนี่พี่น้อง นี่น้ำฟาน
เอามาตั้งพี่แหม่
เอามาถ่ายรูปแม่นอยู่ มาถ่ายรูปแนว มา แค่นี้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ดีนะคะ บ๊ายบาย น่าเจอกันใหม่ค่ะ